คือตัวผมเองเนี่ยมีหน้าที่ที่จะต้องปกป้องทรัพยากรจะต้อง ดูแลของที่เป็นส่วนรวมให้ได้เพราะฉะนั้น เราต้องรู้แล้วนี่แหละคือสิ่งของที่เราต้องไม่แตะต้องจะต้องไม่มีผลประโยชน์เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้
คนดีมีอยู่จริงวันนี้เราจะพาไปรู้จักและเรียนรู้กับข้าราชการป่าไม้ผู้ที่ทุ่มเทและทำทุกวิถีทางเพื่อปกป้องคุ้มครองผืนป่าให้คงอยู่และส่งต่อให้ลูกหลานต่อไปครับ หัวหน้าครับจุดเริ่มต้นของคำว่าสายบู๊ของหัวหน้าเนี่ยเกิดขึ้นช่วงไหนอย่างไรครับ
จริงๆคำว่าสายบู๊เนี่ยมันเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะสำหรับคนที่ทำงานทางด้านนี้คือมันเป็นยุคของการปกป้องทรัพยากร มันก็มีแนวคิดที่จะต้องสร้างบุคลากรที่มันจะต้องมาปกป้องพวกนี้ขึ้นมาหลักการก็คือการทำให้เกิดกองกำลังที่มีทักษะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจับกุมการสืบค้นสืบหาตัวผู้กระทำผิดและที่สำคัญพวกนี้ก็ต้องมีพื้นฐานของความเขาเรียกว่ากล้าหาญเข้มแข็งอดทนแล้วก็มีความสามารถพิเศษมีทักษะในการยิงปืนการต่อสู้อะไรพวกนี้ ก็จะมีเกิดสายบู๊ขึ้นมา
ครับ
แต่มันลำบากจริงๆครับอย่างที่เรียนว่าการทำงานในป่าเนี่ยทั้งเหนื่อยทั้งเสี่ยงสัญญาณโทรศัพท์อะไรพวกนี้ไม่มีอยู่แล้วไกลผู้ไกลคนความอันตรายของภูมิประเทศความอันตรายของสัตว์ป่ามีทุกๆอย่าง
ครับผม
เพราะฉะนั้นคนที่ทำงานด้านป่าไม้ที่เรียกตัวเองว่าเป็นสายบู๊เนี่ยจะต้องพร้อมละแต่คำว่าบู๊ของเรามันก็จะปรับเปลี่ยนเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะนั่นก็คือการสู้ด้วยอะไรที่มันไม่ถูกอะไรที่มันไม่มีเหตุผล เราก็พร้อมที่จะบู๊กับมันแต่ว่าบู๊นั่นคือกล้าที่จะคัดค้าน
ครับ ปัจจุบันผืนป่าอุดมสมบูรณ์ของไทยเหลือไม่มากแล้วนะครับภารกิจในการปกป้องป่าจึงเป็นงานที่ยิ่งใหญ่และท้าทายสำหรับเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า หลายภาคส่วนมีความพยายามปฏิรูปการปกป้องผืนป่าโดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยเข้ามาช่วยในการทำงานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปกป้องและปราบปรามรวมถึงพัฒนาศักยภาพในการทำงานของเจ้าหน้าที่อีกด้วยครับ
เราก็ทดลองนะใช้ตัวเนี้ยซ่อนเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆมันก็ช่วยในหลักการออมแรงของเราได้เยอะชาวบ้านบอกเลยครับไม่กล้าเข้าป่าแล้วไม่ได้กลัวเจ้าหน้าที่หรอกแต่เขากลัวตัวนี้ชาวบ้านที่จะเข้าไปดูไม้ไปหาของป่าไปล่าสัตว์เล็กๆน้อยๆแล้วจริงๆแล้วมันเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ล่าสัตว์เราก็เหมือนเอามาย้อนสอน เอามาจับคนที่ล่าสัตว์นะ ฮะเอามาจับคนที่ตัดไม้พยุง ระบบพวกนี้มันจะมีชี้ให้เห็นเส้นทางของการเข้าออกของพวกกระทำผิด เรามีการนำเครื่องจักร
ครับ
นะฮะมาปรับแปลงทุ่งหญ้าก็คือปรับพื้นที่ได้ประมาณสัก200 กว่าไร่ให้อยู่ใจกลางป่าเพื่อให้มันกลายเป็นทุ่งหญ้าสำหรับเป็นอาหารสัตว์ป่าเพราะว่าตรงจุดนี้มันดูแล้วน่าจะเป็นแหล่งที่สัตว์ป่ามาใช้ ประโยชน์กันบ่อยนะฮะก็เลยมีการคุ้ยขึ้นมาเพื่อให้มันเก็บน้ำให้ได้นานที่สุดว่างั้นนะฮะ
เมื่อได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของระบบราชการป่าไม้ได้ระยะหนึ่ง ก็ทำให้ประวัติศาสตร์จันทร์เทพในตอนนั้นได้เรียนรู้และตกตะกอนได้ว่า แม้จะจับชาวบ้านที่กระทำความผิดมาเป็นร้อย ก็ไม่ได้แก้ปัญหาการบุกรุกพื้นที่ป่าได้ครับ และเป้าหมายของงานปราบปรามที่ต้องไปให้ถึงคือ การจัดการที่ต้นเหตุครับ ที่หยั่งรากฝังลึกเป็นปัญหาสังคมมาอย่างยาวนาน คำว่าการทำงานอย่างซื่อสัตย์สุจริตที่หัวหน้าเนี่ยยึดถือการทำหน้าที่อย่างเต็มที่อย่างเต็ม 100% เนี่ยอยากให้อธิบายเรื่องนี้แล้วครับว่ามันการซื่อสัตย์เนี่ยมันสำคัญยังไงกับอาชีพราชการหรือว่าแม้แต่ทุกคนก็ตาม
หลักการทำงานนะทุกคนต้องรู้ว่าเรามีหน้าที่อะไร นะครับ คือตัวผมเองเนี่ยมีหน้าที่ที่จะต้องปกป้องทรัพยากรนะฮะผมจะต้อง ดูแล สิ่งของที่เป็นส่วนรวมให้ได้เพราะฉะนั้น เราต้องรู้แล้วนี่แหละคือสิ่งของที่เราต้องไม่แตะต้อง จะต้องไม่มีผลประโยชน์เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้
ครับ
นะตัวผมเนี่ยผมพูดจริงๆครับว่าผมไม่ได้เป็น ไม่รู้สิตัวผมมาคิดนะฮะผมไม่ได้เป็นคนดีอะไรขนาดนั้นแต่ผมคิดว่าแต่ทุกคนจะมองผมว่าผม สามารถทำงานได้อย่าง อยู่ในแนวทางของตัวเอง แน่นอนผมจะมีคติประจำใจอยู่อย่างคือผมจะต้องไม่ทำผิด ต่อหน้าที่การงาน ซึ่งมันเป็นวิชาชีพของผมเนี่ยแม้แต่ครั้งแรก และคนที่จะรู้ที่สุดก็คือตัวเราเองนะฮะผมมั่นใจว่าผม ไม่เคยกระทำผิดต่อวิชาชีพผมแม้แต่ครั้งเดียว ผมก็ยังมั่นใจว่าน่าจะมีคนรักมากกว่าคนชัง นะฮะโดยเฉพาะยิ่งถ้าผมทำให้คนชังผม รักผมเพราะผมทำงานอย่างเงี้ย ผมก็ยิ่งสะใจแล้วก็ภูมิใจ
ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนปปช.